วันนี้เราจะทำแกนกระดาษที่สำหรับถูภาพนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีสกอตเทปไม้บรรทัดดินสอกรรไกรและกระดาษ A4 ธรรมดานะคะ เราจะวัดกระดาษให้ประมาณ7 เซน ความยาวสุดนี่เลยนะคะ อันนี้ก็เอาสัก15 เซนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็วัดลงมาประมาณสัก4 เซน อันนี้สัก7 เซนค่ะ สรุปแล้วความกว้างเนี่ยนะคะ ประมาณ15 ความสูง7 เซนนะคะ อันนี้4 เซน ลากเส้นนะคะ ต่อกันพอได้แล้วก็ตัดออก เสร็จแล้วเราก็ม้วนรอบแรกนะคะ เพื่อจะได้ให้กระดาษอ่อนตัวแล้วก็ม้วนง่ายขึ้น แล้วคลี่ออกค่ะ พยายามม้วนให้แน่นๆนะคะ พอได้แค่นี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้สกอตเทปหรือเทปหนังไก่นะคะ พัน ทีนี้เราก็จะได้ที่สำหรับถูนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อในราคาแพง อันนี้เรามาทดสอบดูว่าอันใหม่ที่เราทำแล้วจะถูได้ไหม จะเห็นว่าเส้นก็อยู่จะดูกระด้างน้อยลงนะคะ เพราะว่าการผสมผสานของเส้นกับพื้นได้มากขึ้น ถ้าเกิดเนี่ยเราใช้ไปแล้วดำใช่ไหมคะ เราก็สามารถซื้อกระดาษทรายเบอร์ได้นะคะ ถูแล้วมันก็จะกลับมาขาวเหมือนเดิม แล้วตรงที่ถูนี้ก็จะถูได้เนียนขึ้นด้วย